ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกแล้วนะครับแม่วันนี้ลงคลิปช้าไปนิดนึงนะครับเวลาที่อัดตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มโอ้ ไอ้ <laughs> คือผมไม่รู้จะอัดเกมแล้วเพราะว่าผมคอนเทนต์แม่ง ว่าไงดีมันตื้อๆในหัวมันไม่ออกมาเนี่ยครับก็เลยคิดว่าอัดเจ้าเกม Bloodstrike ไปก่อนละกันนะครับก็อย่างที่พูดไปนะครับผมไม่รู้ทำคอนเทนต์อะไรวันนี้ก็จะมาเล่นเจ้าปืนที่เรียกได้ว่าอยู่ใน loadout ที่ 9ผมไม่ใช่ปืนหรอกมันเป็นธนูเนี่ยครับซึ่งเกม Battle Royale เดี๋ยวนี้เนี่ยบนมือถือนี่คือหายากมากเลยนะครับไม่ค่อยมีเกมไหนใส่มาเลยนะครับ ผมไม่รู้เพราะอะไรนะครับแต่ส่วนตัวผมบอกว่าอาจจะเล่นยากไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันว่าไงดีล่ะ ธนูมันก็ต้อง damage เบาเป็นปกตินะทุกคนเนาะ อันนี้คือเรื่อง scope เนี่ยมันจะมีคูณ1ใช่ไหมเอ้ยคูณ2แล้วก็คูณ3แล้วก็คูณ4นะครับใช่2 3 4นะครับ ซึ่งการซูมมันก็จะไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับ อัน scope 4นี่แบบสุดๆเลยนะครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวนะบอกไว้ก่อน กูบอกได้มารีวิวนะครับผมมาลองเล่นเฉยๆเพราะว่าผมแทบไม่เคยเห็นเกมที่มีธนูเลยนะครับ บนมือถือเนี่ย Battle Royale อะไรเงี้ยแทบไม่เห็นเลยเผลอๆกูไม่เห็นเลยด้วยแหละ เห็นล่าสุดก็ในไอ้เกมที่มันคล้าย Valorant ของค่าย NetEase นะครับเกมนั้นแหละ ก็เนี่ยครับ damage มันก็จะแบบว่าถ้าใส่ magazine อันเนี้ย magazine ที่เขามีมาให้นะครับ ก็คือมันจะพอโดนศัตรูเนี่ยมันจะระเบิดเนี่ยเป็น damage ระเบิด ซึ่ง คือถ้ามึงไม่ยิงโดนหัวก็เบาแบบโอ้โห <laughs> เบาแบบเบาสุดๆเลยนะครับทุกคน คือผมยิงโดนตัวเนี่ยดูนะ ไม่ตาย damage มันเข้าประมาณ40แล้วก็ระเบิดอีก50ก็เป็น90เนี่ยครับเพราะเลือดเรามีโอ้โหตั้งเท่าไหร่วะนะ125ไม่ตายอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยว ชี้แจงนิดนึงก็คือผมอาจจะลงคลิปไม่ค่อยเป็น เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะลงแค่ช่วงวันหยุดก็คือ แบบ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้3วันนะเพราะวันศุกร์กลับมาก็มีเวลาคลิปเนาะ ก็ชี้แจงแค่นี้แหละ แต่ลงไม่รู้ว่าลงเวลาไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทำตาราง เดี๋ยวผมจะเริ่มทำแล้วไอ้ตารางเนี่ย ตารางลงคลิปเนี้ย แต่ไม่แน่ใจเรื่องเวลานะครับว่าจะลงช่วงไหนนะครับ แต่ก็อยู่ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละ3วันนี้ครับ ก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ ซึ่งอาทิตย์นี้ก็อาจจะมีแค่คลิปเจ้า Bloodstrike แค่คลิปเดียวเพราะว่าสมองผมแม่งตื้อคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วไม่ต้องแปลกใจนะผมเสียงผมเปลี่ยนนะผมเป็นหวัดเตอร์โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันในสนามรบจริงเลยว่าเล่นแล้วแม่งทุลักทุเลแค่ไหนนะครับ Let's go
Enemy hit! Enemy spotted!
Taking fire!
Enemy spotted!
Enemy hit!
Enemy spotted!
Enemy spotted! Enemy hit! Taking hits!
Taking fire!
Enemy spotted!
Enemy hit!
Enemy spotted! Taking fire! Enemy spotted! Enemy hit! Taking hits! Enemy hit!
Taking fire!
Enemy spotted!
Enemy hit!
Enemy hit! Taking hits!
Taking hits!
Enemy hit! Enemy spotted!
Enemy hit!
Enemy spotted!
Enemy hit! Taking fire!
Enemy spotted!
Enemy spotted! Taking fire! Taking fire! Taking hits!
Enemy hit! Taking fire!
Enemy hit! Enemy hit! Enemy spotted! Enemy spotted! Taking hits! Enemy spotted! Enemy spotted! Taking fire!
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพราะผมทำโอ้คิวเทไม่ออกนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีมาอัด Minecraft นะครับก็ต้องฝากรอติดตามชมกันด้วยนะครับก็ เหมือนเดิมอะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม Let's go บ๊ายบายครับ